สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่องโกวเล้ง วิเคราะห์บอลก่อนเกมประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยา วันนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกให้ท่านผู้ชมทั้งหมด สาม คู่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลย เราจะไปคู่ที่เร็วที่สุดนะครับ วันนี้จะเป็นเกมระหว่างวูฟแฮมตันทีมอันดับที่ สิบสี่ จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่ สอง ของตาราง เวลา หกโมงครึ่งของวันนี้ สถิติการเจอกันของทั้งคู่ ห้า นัดหลังสุดแมนเชสเตอร์ซิตี้เก็บชัยไปถึง สี่ เกม และแพ้ให้วูฟแฮมตันเพียงเกมเดียวเท่านั้น ทางฝั่งของเจ้าบ้านวูฟแฮมตัน การลงเตะในบ้าน ห้า นัดหลังสุด ชนะไปแล้ว สอง เสมอไป สาม เกม ส่วนทางของฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นเกมนอกบ้าน ห้า นัดหลังสุด ชนะได้ สอง เกม และเสมอไปถึง สาม เกม วูฟแฮมตันเตรียมเปิดสนามโมลินิวสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยเจ้าบ้านวูฟแฮมตันภายใต้การทำทีมของบรูโน่ ลาชยังคงเก็บแต้มมาได้อย่างต่อเนื่อง เกมที่แล้วก็เก็บชัยมาได้เหนือเซาท์แฮมตัน ซึ่งตลอด สี่ เกมหลังสุดของพวกเขายังคงไม่แพ้ใครเลยทุกรายการ สำหรับความพร้อมของทีมก่อนที่จะเตะวันนี้ คาดว่าเตรียมวางหมากไว้ในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีกอนซาโล กูเนเดส ราอูคิมิเนส และเปโดเนโต สามประสานที่คอยล่าสกอร์ แล้วก็ใช้มาทิอุส นูเนส รูเบน เนเวส และเจ้าโมตินโย ปักหลักคุมเชิญแดนกลางตามสูตร และอาจจะได้เห็นดิเอโก คอสตาลงประเดิมสนามนัดแรกให้กับทางวูฟ หลังจากเจ้าตัวเพิ่งย้ายมาและมีการเปิดตัวจูงหมาป่าไปนั่นเองนะครับผม ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การทำทีมของเป๊ปกาดิโอลายังคงสามารถรักษามาตรฐานการเล่นของตัวเองไว้ได้อย่างดี เกมที่แล้วในเกมยุโรปก็ไม่พลาด โดยการเก็บชัยได้เหนือบูรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยกองหน้าตัวเก่งอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ก็ยังทำประตูได้ต่อเนื่อง แถมเกมนั้นก็กระโดดดีดเข้าไปอย่างสวยงามนะครับผมสำหรับความพร้อมของทีมก่อนที่จะเตะวันนี้ คาดว่าเป๊ปกาดิโอลาเตรียมจัดระบบการเล่น สี่ สาม สาม โดยมีเบร์นาโด ซิลวา เออร์ลิง ฮาแลนด์ กับฟิลโฟเดน เป็นสามประสานในแดนหน้าคอยล่าตะข่าย และใช้เควินเดอะบอย โรดี้ แล้วก็กูโดกันครับผนึกแดนกลาง ราคาวันนี้แมนซิตี้ต่อลูกครึ่ง ทัศนะของทางโกเล้งวันนี้มองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ช่วงหลังเกมเยือนจะออกไปทางเสมอ และเพิ่งเตะเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมา เลยมองว่าทีมที่ได้พักอย่างวูฟน่าจะมีโอกาสที่จะมีแต้มในบ้าน เชื่อว่าวันนี้ลองวูฟน่าจะมีโอกาสลุ้นมากกว่านะครับ ส่วนคู่ที่สองเป็นเกมพรีเมียร์ลีกในเวลา สามทุ่ม เป็นการเจอกันระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมอันดับ สิบเอ็ด จะเจอกับบอร์นมัธทีมอันดับที่ สิบสาม สถิติการเจอกันของทั้งคู่ สี่ นัดที่ผ่านมา นิวคาสเซิลชนะไปถึง สาม เกม และเสมอไปเพียง หนึ่ง เกม ผลงานในบ้านของทางฝั่งนิวคาสเซิล ห้า นัดหลังสุด ชนะไปถึง สาม เสมอ สอง เกม ส่วนผลงานนอกบ้านของทางฝั่งบอร์นมัธ ห้า นัดหลังสุด ชนะ สอง และแพ้ไปถึง สาม เกม นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเตรียมเปิดสนามเซนต์เจมส์ปาร์คต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างบอร์นมัธ เจ้าบ้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดภายใต้การทำทีมของเอ็ดดี้ฮาวผลงานยังคงฝืดมาอย่างต่อเนื่อง เกมที่แล้วพวกเขานั้นก็ทำได้แค่เสมอกับคริสตัลพาเลซทำให้ตลอด สาม เกมล่าสุดของพวกเขานั้นยังคงไม่ชนะใครเลย ถ้านับเฉพาะเกมในลีกเป็น ห้า เกมติดต่อกันที่ยังชนะใครไม่ได้สำหรับความพร้อมก่อนเกม ต้องรอลุ้น สาม นักเตะตัวหลักอย่างคารัมวิลสัน บรูโน่ กิมิลาส และอเล็กแซงแม็กซิเมง คาดว่าวันนี้นิวคาสเซิลจะจัดทีมชุดใหญ่ที่นำโดยคิแลนทิปเปีย โซอิลิตัน และอเล็กซานเดอร์อิซักส์ ส่วนฝั่งของทางบอร์นมัธ กุนซือรักษาการอย่างแกรี่โอนิล พาทีมเดินหน้าเก็บแต้มมาได้อย่างต่อเนื่อง เกมที่แล้วของพวกเขานั้นสามารถพลิกกลับมาเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ ทำให้ตลอด สอง เกมหลังพวกเขายังคงไม่แพ้ใครเลย ความพร้อมก่อนเกมวันนี้ ทีมยังคงปราศจากเดวินบรูคที่เจ็บแฮมสตริงจากการฝึกซ้อม ด้านตำแหน่งอื่นๆไม่มีปัญหา การจัดทีมยังใช้แกนหลักอย่างรอยเคลลี่ เจฟเฟอร์สัน เลมา และคีเฟอร์มัวนำทัพ ราคาวันนี้นิวคาสเซิลต่อลูกควบ ดูแล้วเกมนี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดคุณภาพทีมนี้ drop ลงไป เพราะนักเตะตัวหลักยังไม่พร้อมใช้งาน แถมราคาวันนี้เปิดมาสูงอีกด้วย ดังนั้นวันนี้คงจะยากที่เจ้าถิ่นจะชนะเพราะแต้มต่อ ทางโกเล้งขอลุ้นให้เชียร์ทีมรองอย่างบอร์นมัธน่าเชียร์กว่าครับ ส่วนคู่ที่สาม เป็นคู่ดึกสุดของวันนี้ เป็นการเจอกันระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมอันดับที่สาม จะเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ทีมท้ายตาราง ในเวลา ห้าทุ่มครึ่งครับผม สถิติการเจอกันของทั้งคู่ ห้า นัดหลังสุด สเปอร์ชนะได้ถึง สี่ เกม และแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับ ผลงานในบ้านของฝั่งสเปอร์ ห้า นัดหลังสุด ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง เกม ส่วนผลงานนอกบ้านของฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ ห้า นัดหลังสุด ชนะ สอง แพ้ถึง สาม เกม ท็อตแนมฮอตสเปอร์เตรียมเปิดสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ภายใต้การนำทีมของอันโตนิโอคอนเต้พาทีมทำผลงานสะดุดในเกมยุโรปโดยการแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนทำให้เป็นการแพ้ครั้งแรกของซีซั่นในทุกรายการ ความพร้อมเกมนี้จะขาดลูคัสโมล่าที่เจ็บไปเพียงรายเดียว ส่วนซองฮึงมินยังยิงประตูไม่ได้เลยในฤดูกาลนี้อาจจะทำให้โดนพัก ทำให้วันนี้น่าจะมีโอกาสได้ใช้คูลูเซฟสกี้ลงตัวจริงแทน การจัดทีมยังคงยึดชุดหลักที่เล่น โดยจะนำทีมโดยฮูโกโยริส ปีแอร์ ฮอยแบก และเฮลิเคน ส่วนฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้การทำทีมของเบรนแดน โรเจอร์นั้นอาการเริ่มเข้าขั้นโคม่าแล้วนะครับ เพราะว่าแพ้มาเรื่อยๆ แล้วก็ล่าสุดก็เป็นการแพ้ขาดลอยต่อไบรตันทำให้ตลอด หก เกมที่ผ่านมายังชนะใครไม่ได้เลย เรียกได้ว่าตอนนี้จมบ๊วยแบบจมดิ่งครับ มีโอกาสที่จะลุ้นตกชั้น ค่อนข้างที่จะสูงถ้าทีมยังไม่พัฒนานะ สำหรับความพร้อมก่อนเกมวันนี้ ก็ต้องรอเช็คอาการ เดนิสเพลตที่เจ็บข้อเท้าถ้าไม่ไหวก็น่าจะต้อง คงยังไม่เสี่ยงใช้งาน การจัดทีมยังคงยึดตัวหลักอย่างเจมส์จัสติน เคนนี่ ดิวบิลลี่ ฮอล และเจมี่วาร์ดี้เป็นตัวยืน ราคาวันนี้เปิดมาที่สเปอร์ต่อลูกควบ ทัศนะวันนี้โกวเล้งมองว่าฝั่งทีมเยือนอย่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ ถ้าเกมนี้แพ้ขาดมีโอกาสที่จะปลดผู้จัดการทีมอย่างเบรนแดน โรเจอร์ได้ เลยมองว่าฝั่งของทีมเยือนวันนี้สู้ตาย เชื่อว่าทีมเยือนวันนี้มีของมาฝากเจ้าบ้านแน่นอน สำหรับใครที่ชอบคลิปวิเคราะห์บอลก่อนเกมอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ทางโกวเล้งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคอนเทนต์วิเคราะห์บอลออกมาแบบนี้เรื่อยๆ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ